ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาพาชมสวนบอนไซ สวนนี้เป็นสวนของคุณกุงบอนไซบึงกาฬนะครับ ใครที่แวะ ผ่านมาทางนี้ทางสถานที่ท่องเที่ยว ภูทอกก็ตั้งอยู่ในหมู่บ้าน ติดกับภูทอกเลยครับ ผ่านไปทางถ้ำนาคาไปท่องเที่ยวก็แวะเข้าชมได้ครับ ที่สวนกุงบอนไซบึงกาฬเดี๋ยวเรามาชม กันเลยครับ เริ่มกันที่ต้นแรกนี้เป็นต้น ตะโกครับ ตะโก กำลังสร้างครับขึ้นทรงได้ ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เปอร์เซ็นต์ ครับเหลือรายละเอียด จบยอดครับ ต้นนี้เป็นต้นโมกนะครับโมกเวียดนามโมกแคระเวียดนาม ได้จากการนำตอของโมกป่า มาเสียบ นำโมกแคระมาเสียบ เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะออกดอกเต็มต้นครับ ต้นนี้ใหญ่มากนะครับ กระถางนี้ ประมาณยี่สิบนิ้วได้ ต้นนี้เป็นมะขามครับ เป็นมะขามเพาะเมล็ดนะครับ เกาะหิน เป็นมะขามเพาะเมล็ด กำลังทำ ขึ้น กิ่ง รากใหญ่ๆเลยครับ ก็ผิวเก่าแก่สวยงามครับ ต้นนี้เป็นต้นตะโก ตะโกกึ่งตกกระถางนะครับ ต้นนี้ใหญ่มากนะครับคือว่าใหญ่ เดี๋ยวเราจะใช้กล้องมุมกว้างถ่ายถึง ครับ ต้นนี้เป็น กึ่งกึ่งตกกระถางนะครับ กึ่งเอ็นชายตกกระถาง ต้นนี้เป็น หมากเล็กหมากน้อยหรือมั่งคั่งลีลานะครับเป็นทรงลีลา ไม้ติดซาก ก็สวยงามครับ ต้นทรงสูงทรงบัณฑิต ย้อนแสงนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวถ่ายมุมนี้ก่อน ก็กำลังทำรายละเอียด กำลังแตกกิ่งพอดีเลยครับ ครับก็สวยงามครับต้นนี้ต้นนี้เป็นต้นตะโก โคนคู่นะครับ โกโคนคู่ ต้นนี้ก็เป็นต้นตะโกนะครับ ใหญ่ๆเลยครับ ข้างข้างในเรามาดูข้างในต้นนี้ก็เป็นโคนคู่ตะโกตะโกนานะครับไม่ใช่ตะโกแคะ แต่ใบก็เล็กเพราะว่า ไม้อยู่ในกระถางอายุก็เยอะพอสมควรต้นนี้ก็เป็นต้นตะโก ต้นนี้ก็เป็นต้นตะโกเช่นกันนะครับ ตะโก เดี๋ยวเราไปชมข้างใน คลิปต่อไปเลยนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อน มาต่อกันเลยครับกับ สวนกุงบอนไซบึงกาฬครับชมต่อเนื่องกันไปเลยครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นเพมหน้านะครับกำลังสร้างกำลังขึ้นทรงลำใหญ่ๆซูโม่เตี้ยๆเลยครับ ทรงเตี้ยๆเลยครับ รายละเอียดใบเล็กมากครับสวยงามครับ ต้นนี้เป็นต้นเข็มแดงนะครับ ต้นเข็มแดง กำลังออกดอกสวยงามเลยครับ เข็มแดงอายุเยอะครับดูจากเปลือกไม้ อายุเยอะมาก ต้นนี้เป็นต้นติ้วแดงนะครับ ต้นนี้เป็นติ้วแดง ติ้วแดงก็นำมาทำได้ครับ ข้างในนั้นเป็นต้นกระเสียวนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดู ต้นกระเสียว เสียวใบจะคล้ายมะขามนะครับ ต้นต่อมาก็เป็นต้นตะโกนะครับ เป็นทรงเป็นทรงเอ็นชาย ตะโก ตะโกนาครับ กำลังทำครับ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้กำลังทำไม้ โครงสร้าง ตัวนี้เป็นเพียมหน้าตกกระถางนะครับ เพียมหน้าตกกระถาง คดคดงองอตกกระถางสวยงามครับ ตัวนี้เป็นมะขามนะครับ มะขามต้นนี้ก็อายุเก่าแก่นะครับ ดูต้นเล็กๆแต่อายุก็เก่าแก่พอสมควรครับ สวยสวยงามมากครับ นี่ก็เป็นตะโกครับ ไม้เยอะครับต้นนี้เป็นเพียงหน้าตกกระถางครับ ไล่กิ่งตกกระถางลงมาเหมือนน้ำตกครับ สวยงามครับ ต้นนี้ก็เป็นมะขามครับ มะขามอายุเก่าแก่ โคนใหญ่ๆรากใหญ่ๆเลยครับ มะขามเพาะเมล็ด เอาเมล็ดแล้วก็มาตัดทด ให้แตกกิ่ง สร้างขึ้นมาเรื่อยๆครับ มะขาม ต้นนี้อายุเยอะนะครับ ไม่ต่ำกว่าห้าปีหกปีแล้วครับ นี่ก็เป็นตะโกครับ สนใจแวะเข้าเที่ยวชมได้ครับ ผ่านมาทางมาเที่ยวทางภูทอก จังหวัดบึงกาฬ อำเภอศรีวิไล สถานที่ท่องเที่ยวแวะเข้ามาชมได้ อันนี้ก็เป็นตะโกครับ ตะโก กลุ่มกอ อันนี้ก็เป็นมะขามครับ มะขาม ต้นขาวๆแตกลายงา เก่าแก่ นี่ก็เป็นต้น ตะโกครับ ตะโก ทรงเตี้ยๆอ้วนๆเลยครับ นี่ก็เป็นตะโกครับ โกเตี้ยๆ โกนา ผิวดำๆ ตะโกนี้ก็ถือว่าเป็นไม้ ถือว่าประกาศเป็นไม้ประจำชาติไทยไปแล้วนะครับ ตะโก โกนา โกนา นี่เป็นมะขามครับ มะขามจิ๋ว ขนาดเล็ก ครับ เดี๋ยว ต่อกันที่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ พักก่อนครับ